ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย ครับกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่า หลังหวยออกครับ ก็เลยมาลงคลิปให้พี่น้องบอกพี่น้องทางแฟนช่อง เป็นจั่งใดน้อมีผู้ถูกแหน่บ่น้อเลขก็จักจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ออกบัดออกตัวตัวกันตัวรอง ตัวเน้นมันบ่ออก มาแจ้งข่าวว่า อั่น บางคนเพิ่นก็เพิ่นอยู่ใน LINE น่ะ เพิ่นบ่มี LINE โอ้ เพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิป แต่ว่าเพิ่นอยู่ใน LINE แต่ว่าแอดเองบ่ได้ส่งให้เบิดซุคน มันมีสองสูตรครับ สูตรเก่ากับสูตรใหม่ สูตรเก่าน่ะมันบ่ถูกเลยครับ บ่เข้าเลย มันบ่มีหก แต่ว่าสูตรใหม่นี่สามงวดซ้อนๆครับ ทั้งบนทั้งล่าง เพราะว่าบางคนนั่นเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งคลิปเนาะครับก็บ่ได้ส่งให้ก็เพิ่นก็บ่ได้ซื้อก็บ่ได้เบิ่งคลิปคือว่าหั้นล่ะ ก็เลยมาเว้าให้สู่ฟัง คันงวดต่อไปนี้ ผมสิแจ้งข่าวว่า ผมจะเอาสูตรใหม่อย่างเดียว มันค่อยบ่สับสนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมก็เฮ็ดแล้ว เรียบร้อยเบิดแล้ว แต่ว่ามันก็เป็น เป็นข่าวที่ดี สูตรใหม่กับสูตรเก่าตรงกันครับ ถิ้มบ่ได้ บัดนี้ผมก็เลยรวบรวมแล้ว ก็เลยว่าเอาสูตร เอาสูตรเดียว ผมก็จะเอาสูตรเดียวนั่นล่ะ แต่ว่าผมเบิ่งตัวเลขเปรียบเทียบกันแล้ว มันคือกันครับ แต่ว่างวดวันที่สิบ สิบหก สิบเจ็ดเนาะ สิบหกเป็นวันครู ผมก็เลยเฮ็ดไว้แล้วล่ะ ก็เลยมาแจ้งข่าวว่า อ่า ผู้เพิ่นเบิ่งคลิป ก็ท่าจักหน่อยครับ เดี๋ยวผู้ใดอยู่ใน ไลน์ คันบ่โชคบ่หมานเดี๋ยวผมก็สิไล่ส่งให้ครับ รอจักหน่อยก่อน มื้อนี้ก็ มาเว้าพบปะพี่น้องซื่อ ว่า มีผู้ใดได้เบิ่งคลิปได้ซื้อบ่ บางคนก็ไปซื้อแต่ตัวเน้น ตัวเน้นบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เสียใจนำหลายๆ ตัวเน้นบ่ออก แอดเองก็เบิดหลายคือกัน โทษหลายๆ มันบัดไปออกตัวกันตัวรองพู้นเนาะ ตัวบ่จับ อยู่ในตารางบัดออก มันก็สับสนแหน่จักหน่อยพี่น้อง เอาใหม่ โทษที มันบ่มีไผรู้เนาะ กับแอดเองก็ จับผิดจับถูกก็ยังดีอยู่ได้จับตัวเป็นตัวกลับก็ยังดีอยู่ ผู้เพิ่น ซื้อได้เพิ่นก็สิซื้อได้อยู่ เลข เลขบางเจ้าก็บ่อั้นเดะครับ หกแปด หกแปดแปดหก เสียดาย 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 โอ้ย ยังว่ามาถามข่าวถามคราวพี่น้องจั่งซี้ดอก แต่ว่าผมก็เฮ็ดเตรียมการไว้แล้ว ผู้ใดอยู่ใน ไลน์ ผมก็ สิส่งให้ก่อนครับ สิส่งให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ใน ไลน์ ก่อน เพราะว่า ค่อยสิมาเปิดเผยทางนอกเนาะครับเนาะ ก็ผู้ใดอยากได้ก่อนก็คือ แอด ไลน์ อย่างเดียวครับ เพราะว่า ผมเนี่ย สิไล่ให้เขาเนี่ยเข้าในกลุ่มก่อน ผมสิไล่คนอยู่ในกลุ่มก่อน ให้พี่น้องไปแก้มือ มื้อนี้มาลงคลิปก็ มาบอกมากล่าวซื่อๆ ก็มาชื่นชมผู้เพิ่นมัน ผู้เพิ่นถูกเนาะ ผู้เพิ่นบ่ถูกก็ อย่าฟ้าวเสียใจพี่น้อง มันก็เลขมันก็มีเข้ามีหลุดล่ะครับ มันก็ บ่มีไผรู้เนาะ อันนี้ก็เลยมาแบบอย่างเร่งด่วนมาแจ้งข่าวสาร เข้ากะกลางคืนต่อครับ ก็เลย มาแจ้งพี่น้องอ่า เอฟ ซี ที่อยู่ในกลุ่ม เพิ่นสิได้ก่อนหมู่ครับ เดี๋ยวผมสิไล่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 ส่งให้ทาง ไลน์ ครับ ไปแก้มือครับ งวดหน้าเอามันได้พี่น้อง สู้ต่อ ก็เลยว่ามาพบปะพี่น้องจักคราว โอ้ยผู้ใดโทรมาน้อนี่เนาะ คนโทรเข้าครับ อย่าเพิ่งโทรมาเด้อผู้ใดก็ได้ผมอัดคลิปอยู่ แป๊บหนึ่งขอจักสิบนาทีก็เท่านั้นล่ะ มื้อนี้ก็ แอดเองก็ไปซื้อก็ได้แค่ อ่า ตัวกันครับซื้อไว้ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท บ่บ่ถึงทุนดอกครับ ห้าสิบบาท บ่ถึงทุนซ้ำ ก็ยังดีกว่าบ่ถูก บัดตัวหนักตัวเน้นบัดบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายเสียดาย เอางวดหน้าก็ตามต่อครับ ผมก็สิ ให้เป็นสูตรเดียวค่อยบ่สับสนเนาะพี่น้องเนาะ สูตรใหม่เด้อบัดนี้สูตรเก่าผม พักไว้ก่อน สูตรใหม่ สูตรใหม่เข้าทั้งสาม สามงวด ทั้งสองตัวสามตัว เออผมก็ว่าที่ผมบ่ไล่ส่งให้เพราะหยัง ย้านพี่น้องสับสน ทั้งย้านมันบ่เข้าครับเพราะว่ามันเข้าสองงวดแล้ว มันบัดดันมาเข้าอีก แสดงว่า มันเข้าดีเดินดีครับ ก็เลยก็เลยว่ามาแจ้งข่าวพี่น้องว่า ผู้ใดมี ไลน์ ผู้ใดมีกลุ่ม สิได้ก่อนหมู่เด้อครับ ผู้ใดอ่าถ้าเบิ่งทาง YouTube น่ะ ให้ผมสิให้ทีหลัง เพราะว่า อยู่ใน ไลน์ นี่ เพิ่นสิได้ก่อนครับ จั่งมาแจ้งข่าวดีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็ได้ซุคนล่ะเดี๋ยวผมมาเก็บเก็บตกให้ ลงให้ทีหลังคือเก่าก็ได้คือเก่าถ้าเพิ่น รอ ต้องรอครับ เพราะว่าทางช่องอื่นๆผมก็สิ ให้ทีหลังคือกัน ผมก็ต้อง ลงของเจ้าของสำเร็จก่อน ให้มันแล้วก่อน ผมจั่งสิไปลง ทางช่องอื่นๆเนาะ แจ้งข่าวตามนั้นล่ะครับเพราะว่า เพราะว่าสิเอาในกลุ่มก่อน ผมก็ ก็มั่นใจคือเก่าครับ เอาสูตรใหม่ เอาสูตรใหม่นี่ล่ะ สูตรที่มันเข้าสามงวดซ้อนๆนี่ครับ สังเกตดีๆครับ สังเกตเลขในตารางเริ่มเข้าครับ เข้าต่อต่อเนื่องเลยครับ แต่ว่าผมนี่มันยังลังเลอยู่สองสูตร ผมยังบ่เชื่อ ผมเลยลองสูตร อ่า ลองงวดที่สามอีก ก็เข้าคือเก่าครับ ก็เสียใจนำผู้เพิ่นบ่ถูก บ่ได้ส่งให้ ส่งให้ก็สิหลายสูตรหลายขั้นตอน ผมสิส่งให้แต่ผู้เพิ่นถามว่า เอาสูตรเก่าสูตรใหม่ให้ด้วยประมาณนี้ครับ ผมก็เลย บางคนเพิ่นขอ เพิ่น เพิ่นขอ เอาสูตรใหม่มาให้แหน่มาเปรียบเทียบ ผมก็ได้ส่งให้ครับ แต่ว่า ผู้เพิ่นบ่ขอก็โทษหลายๆครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้ส่งให้ ผู้ใดเบิ่ง YouTube เบิ่งทางช่องก็น่าสิเห็นสูตรใหม่สูตรเก่า เพราะว่าผมเฮ็ดเป็นสองคลิปอยู่ครับ บัดนี้ คันผู้ใดอยากได้สูตรเก่าสูตรใหม่ก็ขอไปผม ผมสิส่งไปให้ ผมสิเปรียบให้ไปเปรียบเทียบ หรือย้านสับสนก็เอาสูตรเดียว ผมก็สิเอาสูตรเดียวนี่ล่ะแต่ว่าผมเฮ็ดไปคือเก่า เฮ็ดไปคือเก่าให้พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นอยากได้ไปเปรียบเทียบใส่กัน เกินซั้นก็ได้ แต่ว่าผมสิบ่นำเสนอ เสนอ สองสูตรมันสิเป็นการวุ่นวาย มันสิลังเลเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจตามนั้นเนาะ มามื้อนี้ผมก็มาแจ้งข่าวซื่อๆ หวยก็บ่ทันได้บ่ทันได้ให้ดอก ผมสิให้ใน ไลน์ ก่อน ผมสิเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ แจ้งตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาสุดท้ายนี่ก็ปีหน้าให้พี่น้องมีโชคมีหมานให้ร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนครับ